ช่วงเช้าที่ผ่านมาไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดโดยที่มีกองเชียร์เอาผ้าขาวม้ามาผูกเอวกันเยอะเลยค่ะ
ใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไรใจเย็น อ่า จ้าใจเย็น
โอ้โห
นี่ สาวๆอะค่ะตัวแทนจากสมาคมสตรีชาวอีสาน ยี่สิบ จังหวัดเลยนะคะ ก็คือกลุ่มที่ใส่เสื้อสีแดงเนี่ยเข้าไปโอบกอดขอถ่ายรูปกับนายกเศรษฐาและก็เข้าไปผูกผ้าขาวม้ารอบเอวให้กับนายกเศรษฐาทวีสินนะคะ
ฮะ ครับ
รับขวัญแล้วก็ต้อนรับสู่ภาคอีสานระหว่างเจ้าตัวนำคณะลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่นปฏิบัติภารกิจติดตามสถานการณ์ภัยแล้งผลกระทบจากปรากฏการณ์เอลนิโยที่อีสานด้วยแล้วก็อันนี้เป็นช่วง แปดโมงเช้าค่ะ คุณเศรษฐากับคณะนะก็ลงพื้นที่ไปมีทั้งคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีคมนาคมคุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีวัฒนธรรมคุณหมอพรหมินทร์เลิศสุริเดชเลขาธิการนายกไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาลหลักเมืองจังหวัดขอนแก่นมีนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดตัวแทนส่วนราชการสสพรรคเพื่อไทยและก็ชาวบ้านมารอต้อนรับด้วยนะคะ
ฮะ ครับจากนั้นครับคุณเศรษฐาและคณะก็เดินทางต่อไปที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับไปรับฟังปัญหาภัยแล้งที่ได้รับผลกระทบจากปรากฏการณ์เอลนิโยโดยจุดนี้ครับมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีเกษตรแล้วก็รัฐมนตรีช่วยอีกสองท่านเนี่ยมาร่วมรับฟังปัญหาด้วยแล้วก็ผูกผ้าขาวม้าอีกรอบหนึ่งนะฮะจริงๆหลายคนก็แซวนายกเศรษฐานะว่าพอดีว่าท่านตัวสูงนะ
ค่ะ ค่ะ
มีที่ให้ผูกเยอะหน่อย
เออใช
นะฮะ
่
เออผูกยังไงก็ไม่เต็มง่ายๆนะฮะ
ค่ะ
จุดนี้ครับคุณเศรษฐาและคณะครับได้พบปะกับประชาชนที่อยู่ทั้งในพื้นที่ชลประทานและก็นอกเขตชลประทานเพื่อพูดคุยประเด็นปัญหาภัยแล้งที่ได้รับผลกระทบจากปรากฏการณ์เอลนิโยปัญหาพื้นที่ทำกินการบริหารจัดการน้ำพร้อมทั้งหารือกับส่วนราชการถึงสถานการณ์น้ำและมาตรการรับมือกับภัยแล้งหลังพบว่าปริมาณน้ำในเขื่อนปีนี้เนี่ยน้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยถึงครึ่งหนึ่งนะครับซึ่งคุณเศรษฐาเองก็ยอมรับครับ มีความกังวลเพราะปริมาณน้ำน้อยจริงๆแต่ยังโชคดีที่มีการบริหารจัดการที่ดีโดยน้ำในเขื่อนถูกจัดสรรไปใช้ในการอุปโภคบริโภคของประชาชนมากที่สุดคุณเศรษฐายอมรับว่าตัวเองเนี่ยมาจากภาคเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของเกษตรเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมีเกษตรกรหลายล้านคนรัฐบาลมีงบเยอะฮะแต่ปีนี้ยอมรับมันลำบากหน่อยแต่เชื่อว่าปีงบประมาณหน้าจะดีมากขึ้นนะครับยืนยันว่ารัฐบาลเนี่ยจะดูแลไม่ให้เกิดปัญหาภัยแล้งไม่ให้เกิดปัญหาน้ำท่วมและจะให้ความสำคัญกับพี่น้องเกษตรกร รวมไปถึงเงินทุกบาททุกสตางค์ที่รัฐบาลลงทุนไปจะคุ้มค่าและทำให้ชีวิตคนไทยดีขึ้นครับ
เดี๋ยวขอดู final ปริมาณน้ำฝนตกที่ตกมาอีกเราก็หวังว่า อาจจะมีมหัศสิ่งมหัศจรรย์ที่สามารถทำให้น้ำตกขึ้นมาได้อีกแล้วก็เดี๋ยวก็ว่ากันนะครับต้องดูเรื่องรายได้ของพี่น้องเกษตรกรด้วยก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเรื่องไม่ท่วมไม่แล้งเป็นเรื่องใหญ่จริงๆที่ หลายๆรัฐบาลมาแล้วรวมถึงรัฐบาลเราเนี่ยควรจะต้องให้ความสำคัญอย่างมากเพราะถ้าเกิด ภาวะไม่ท่วมไม่แล้งเนี่ยเราทำสำเร็จเนี่ย ทุกๆบาทที่ลงทุนไปไม่ว่าจะเป็นข้างเขื่อนสร้างฝายนะครับลงทุนในการขุดลอกบ่อทุกบาททุกสตางค์ที่ลงทุนไปเนี่ยจะมาสร้างรายได้ให้กับประชาชนคนไทยทุกคน
ระหว่างที่คุณเศรษฐาลงพื้นที่นะคะ มีกลุ่มชาวบ้านประมาณ ห้าร้อย คนค่ะ ถือป้ายขอความช่วย ขอความช่วยเหลือว่าให้ช่วยแก้ปัญหาคนที่ได้รับผลกระทบเรื่องที่ดินทำกินจากโครงการเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทัน
อืมครับ
ห้วยสำราญ ในพื้นที่ภาคอีสาน จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดอุบลราชธานี ชาวบ้านร้องว่าไม่ได้รับเงินชดเชยจากการย้ายที่อยู่ แล้วก็รวมถึงเรื่องเอกสารสิทธิ์ที่ดินทำกินด้วย รอคอยรัฐบาลเพื่อไทยมานานแล้วคุณเศรษฐาก็เลยบอกสั้นๆบอกว่าได้ครับ
โอ้ อา
แล้วก็เดินไปพบทักทายประชาชนนะคะ ชาวบ้านเขาก็พอใจเขาก็ปรบ
เออ
เออ
มือเสียงดังเลยค่ะ
เออก็มีบางจังหวะเหมือนนายกเศรษฐาก็แบบตบไหล่แบบรอหน่อยเดี๋ยวเงินดิจิตอล
อืม
หนึ่งหมื่น ก็จะมาแล้วนะคะแล้วก็จากนั้นคุณเศรษฐาและคณะเนี่ยก็เดินทางออกจากเขื่อนอุบลรัตน์นะคะต่อไปที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีก็ไปรับฟังเรื่องของการจัดงานเพื่อสวนโลกด้วย
ครับ นี่ เออ ครับ
แล้วก็พักค้างคืนที่อุดรธานีนะคะเดี๋ยวเช้าวันพรุ่งนี้คุณเศรษฐาจะนำคณะออกเดินทางจากสถานีรถไฟอุดรธานีไปยังสถานีรถไฟหนองคายพร้อมกับนักธุรกิจเอกชนคุยประเด็นการขนส่งสินค้าจากประเทศไทยไปยังประเทศจีนและสปป.ลาวก่อนจะเดินทางกลับกรุงเทพในช่วงเย็นค่ะ
ค่ะ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.